สวัสดีครับพี่น้องชาวสระบุรีท่านผู้ฟังท่านผู้ชมรายการที่นี่สระบุรี พบกับผมถาวรพรหมมีชัยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีที่ผมได้ บอกกล่าวย้ำว่าการใช้กระบวนการในการทำงานแบบมีส่วนร่วม จะทำให้การพัฒนาการแก้ไขปัญหานั้นได้เกิดผลที่ยั่งยืนนะครับเพราะว่าการมีส่วนร่วมจากภาคของพี่น้องประชาชนภาคประชาชนนั้นเป็นเรื่องที่ มีความสำคัญ เป็นเรื่องที่เป็นนกลไกที่สำคัญนะครับถึง อยากขอ ความร่วมมือจาก พี่น้องประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการของการทำงานของพวกเราชาวสระบุรี ซึ่งภาคอื่นนั้นก็ต้องเข้ามามีส่วนร่วมที่เราพูดกันว่า กระบวนการในการทำงานแบบบูรณาการ นะครับตั้งแต่ร่วมกันคิดร่วมกันทำ ร่วมกันแก้ไขปัญหาแล้วเมื่อเราสามารถที่จะร่วมกันคิดร่วมกันทำร่วมกันพัฒนาให้เกิดผลดีต่อส่วนรวมแล้วทุกคนก็มีความสุขร่วมกันเพราะทุกคนก็เป็นสมาชิกคนหนึ่งของสระบุรีทุกคนก็เป็นสมาชิกของสังคมทุกคนก็เป็นสมาชิกของชุมชนถ้าชุมชนถ้าสังคมถ้าสระบุรีเป็นเมืองที่น่าอยู่น่าอาศัย เราที่เป็นสมาชิกของ จังหวัดสระบุรีเราก็มีความสุขมีคุณภาพ เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2554 ผมก็ได้เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการผังเมืองระดับจังหวัด และการประชุมชี้แจงระเบียบเรื่องการใช้ บังคับผังเมืองรวมของจังหวัดสระบุรีที่ห้องประชุม โท <coughs> ษครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีหลังใหม่ ซึ่งการประชุมดังกล่าวก็เพื่อ ที่จะระดมความคิดความเห็นในการกำหนดมาตรการในการควบคุมการก่อสร้างห้างค้าปลีกค้าส่งสมัยใหม่ ให้เป็นไปอย่างเหมาะสมกับสถานการณ์และก็เหมาะสมกับ ความต้องการของพี่น้องชาวสระบุรีหรือพี่น้องในพื้นที่ต่างๆนะครับนอกจากนี้ก็เป็นการชี้แจงทำความเข้าใจกับส่วนราชการโดยเฉพาะทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ มีส่วนอย่างสำคัญในการที่จะเป็นนกลไกในการที่จะเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ในการที่จะเป็นผู้ที่มีอำนาจในการอนุมัติอนุญาตเกี่ยวกับการก่อสร้างนะครับเกี่ยวกับการก่อสร้างหรือการใช้พื้นที่อาคารร้านค้าอาคารพาณิชยกรรมต่างๆอันนี้ก็เป็นการทำความเข้าใจแล้วก็ระดมความคิดเห็นว่ากฎกติกา ห <coughs> รือหลักเกณฑ์ที่เหมาะสมในพื้นที่ จังหวัดสระบุรีนั้นควรใช้กฎกติกาในแต่ละพื้นที่อย่างไรนะครับในแต่ละพื้นที่อย่างไรก็เพื่อให้สอดรับกับความเปลี่ยนแปลงของสังคมความต้องการหรือความจำเป็นของพี่น้องประชาชนในพื้นที่สระบุรีของเราครับ เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2555 ผมได้ ร่วมงานพิธีเปิดโครงการเสริมสร้างความพร้อมแก่ ท้องถิ่นนะครับหลักสูตรกระบวนการเสริมสร้างผู้นำประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วม ที่ โรงแรมมวกเหล็กเฮลท์สปาแอนด์รีสอร์ท ในพื้นที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับซึ่งมีท่าน รองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งท่านนิคมไวยรัชพานิช ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเสริมสร้าง ความพร้อม ในหลักสูตรที่ชื่อว่ากระบวนการเสริมสร้างผู้นำนักประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วมก็เป็นการเชิญ พี่น้องที่เป็นผู้หญิงนะครับพี่น้องที่เป็นผู้หญิงทั้งภาคราชการรัฐวิสาหกิจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ภาคประชาชนก็มี หลากหลายอาชีพนะครับก็เข้ามาร่วมในกระบวนการเสริมสร้างผู้นำนักประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วมซึ่งเป็นโครงการของทาง วุฒิสภาก็มีท่าน รองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งท่านนิคมไวยรัชพานิชมาเป็นประธานนะครับทางสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ได้จัดโครงการดังกล่าวก็เพื่อเป็นการเสริมสร้างและเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจในการสร้างทัศนคติที่ดีเกี่ยวกับกระบวนการ เสริมสร้างการปกครองแบบประชาธิปไตยที่เน้นกระบวนการการ มีส่วนร่วมรวมถึงการสร้างจิตสำนึกให้ประชาชนได้มีความสนใจได้มีส่วนร่วมทางการเมืองอย่างถูกต้องตามระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขอย่างแท้จริงนะครับก็มีผู้นำสตรีจากภาคส่วนต่างๆเข้า ร่วมรับการฝึกอบรม 180 คนในวันนั้นนอกจากมีผมแล้วก็มีสมาชิกวุฒิสภาของ จังหวัดสระบุรีของเรานะครับท่านจรัญจึงยิ่งเรืองรุ่งเข้าไป ร่วมต้อนรับไปได้พบปะพูดคุยกับพี่น้องที่มาเข้ารับการฝึกอบรมโครงการดังกล่าวแล้วก็มีท่าน ประธานหอการค้าคุณเรวัตแสงนินมีหัวหน้าสำนักงาน จังหวัดสระบุรีมีท่าน นายอำเภอมวกเหล็กแล้วก็มีพี่น้องสื่อมวลชน ไปร่วมนะครับผมเองก็ได้มีโอกาสเป็นตัวแทนของพี่น้องชาวสระบุรีได้กล่าวต้อนรับท่านรองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งแล้วก็ทาง ผู้มีเกียรติที่มาจาก สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาก็เป็นการ ระดมความคิดเห็นแล้วก็เพื่อที่จะสร้างเครือข่ายในการขยายให้ กระบวนการการมีส่วนร่วมตามระบอบประชาธิปไตยนั้นได้เป็นกระบวนการที่สอดรับกับระบอบประชาธิปไตยในการ ใช้ในการบริหารจัดการหรือใช้ในการปกครองประเทศของ ประเทศไทยเราที่ใช้การปกครองระบอบประชาธิปไตยที่ทรงมีองค์พระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะครับ เมื่อ วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2555 ผมได้เป็นประธาน มอบประกาศนียบัตรครูสอนดีจังหวัดสระบุรีที่ผ่านการคัดเลือกตามโครงการ การคัดเลือกครูสอนดีและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาของจังหวัดสระบุรีจำนวน 179 ท่านที่ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีนะครับซึ่งมีอดีตท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านสืบรอดประเสริฐเป็นประธานคณะกรรมการในการสรรหาหรือในการคัดเลือกครูสอนดีจังหวัดสระบุรีนะครับ ครูมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในฐานะผู้ให้การศึกษาของชาติ ครูเป็นผู้ที่เป็นผู้ให้ หลายครั้งผมก็บอกว่าครูเป็น สถาปนิก นะครับสถาปนิกทางสังคมที่อยากเห็นสังคมเป็นอย่างไรเราอยากเห็นสังคมสระบุรีเป็นสังคมที่ดีเป็นสังคมที่น่าอยู่น่าอาศัยครูก็ ช่วยกล่อมเกลาช่วยอบรมสั่งสอนลูกหลานของพวกเราชาวสระบุรีให้เป็นคนดีให้เป็นคนเก่ง นะครับด้วยความทุ่มเทด้วยความเสียสละ ด้วย ความ มีจิตอาสาต้องการพัฒนาคนที่เราบอกว่าพัฒนาคนให้เป็นคนที่สมบูรณ์แบบมากขึ้นก็คือคนที่เป็นคนดี เป็นคนเก่งเป็นคนที่มีความรู้แล้วก็ช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือประเทศชาติช่วยเหลือประชาชนทั่วไป นะครับ ก็เป็นการ ที่ได้ยกย่องส่งเสริมให้เกียรติครูที่เป็นครูสอนดีในพื้นที่จังหวัดสระบุรี 179 ท่านนะครับเพราะว่า ครู เป็นผู้ที่มีบทบาทและสำคัญยิ่งในฐานะผู้ให้การศึกษาของชาติถ้าหากครู นะครับ ครูเป็นครูที่มีความรู้มีความสามารถมีความเก่งมีคุณธรรมมีจริยธรรม มีจิตใจที่เสียสละมีจิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แล้วก็มุ่งมั่น อบรม ให้การศึกษาบุตรหลานของพวกเราชาวสระบุรีก็จะทำให้เด็กเยาวชนลูกหลานของพวกเรานั้นเป็นทั้งคนดีเป็นทั้งคนเก่งแล้วก็จะเป็นกำลังสำคัญของจังหวัดสระบุรีเราในการพัฒนาจังหวัดสระบุรีให้น่าอยู่น่าอาศัยเป็นพลังที่สำคัญ ในการพัฒนาประเทศ ชาติให้เจริญก้าวหน้ามั่นคงรุ่งเรืองยิ่งขึ้นนะครับ นอกจากนี้แล้วก็ยังสามารถที่จะแข่งขันกับนานาประเทศหรือนานาชาติได้ก็อาศัยครูที่เป็นปูชนียบุคคล ที่มีความสำคัญในการที่จะพัฒนาคนให้เป็นคนที่สมบูรณ์แบบทั้งในเรื่องของความรู้ทั้งในเรื่องของสติปัญญาทั้งในเรื่องของสมองทั้งในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมทั้งในเรื่องของความประพฤตินะครับซึ่งครูบาอาจารย์ในพื้นที่จังหวัดสระบุรีก็ได้ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์แบบทำหน้าที่อย่างดียิ่ง คราวนี้ก็เป็นเพียงการยกย่องเชิดชูครูบางท่านเท่านั้นนะครับซึ่งครูที่เป็นครูสอนดีในพื้นที่สระบุรีนั้นมีมากมายมากกว่านี้นะครับแต่เพื่อที่จะทำให้การยกย่องการเชิดชูการส่งเสริมครูสอนดีนั้น ได้ มีการคัดเลือกที่เข้มข้นนะครับได้เห็นคุณค่าของรางวัลดังกล่าวทางท่านสืบรอดประเสริฐประธานคณะกรรมการคัดเลือกก็ คิดว่าในปีแรกในปีที่เราริเริ่มในปีที่เราเริ่มดำเนินการนั้น ก็จะคัดเลือก ไว้เพียง179ท่านนะครับแล้วก็ได้รับ มอบรางวัลประกาศนียบัตรยกย่องเชิดชูปูชนียบุคคล เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2555 ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรี หลังใหม่นะครับอันนี้ก็ขอขอบพระคุณครูสอนดีแล้วก็ขอแสดงความชื่นชมยินดีกับครูสอนดีทุกท่านนะครับแล้วก็ขอขอบคุณผู้ที่เป็นครูบาอาจารย์ทุกท่านแม้ว่าท่านจะ ไม่ได้รับการคัดเลือกเป็นครูสอนดีในคราวนี้ในปีนี้แต่ก็ถือว่า ท่านเป็นปูชนียบุคคลที่สมควรได้รับการยกย่องเทิดทูนสมควรได้รับการเคารพและก็สมควรที่พวกเราชาวสระบุรีจะได้ถือโอกาสขอบพระคุณท่านไว้ณโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ สุดท้ายก็คงต้องฝากพี่น้องชาวสระบุรีว่าความสุขของพวกเราชาวสระบุรีจะเกิดขึ้นได้ก็ด้วยมือของพวกเราชาวสระบุรีทุกมือทุกท่านทุกคนครับด้วยการใช้วิถีของพวกเราชาวสระบุรีสระบุรี เมืองคนดีมีน้ำใจใช้วิถีพอเพียงร่วมคิดร่วมทำ ร่วมรับความสุขนะครับร่วมคิดร่วมทำ ร่วมรับความสุขในการสร้างสรรค์สระบุรีของเราให้เป็น เมืองที่น่าอยู่น่าอาศัยครับ สุดท้ายต้องถือโอกาสนี้ได้กราบอาราธนาอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายพระบารมีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ขอได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้พี่น้องชาวสระบุรี ท่านผู้ฟังท่านผู้ชม รายการที่นี่สระบุรีได้รับสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นมงคล ขอให้มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่เข้มแข็งที่แข็งแรง ขอให้ประสบความสุขความเจริญยิ่งๆและตลอดไปนะครับ สวัสดีครับ